ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่หัวข้อ topic วันนี้ เงินเดือน สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทำงานมาแปด สิบแปด ปี เกษียณอายุจะได้รับ สองแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาท ใครได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ หกสิบ ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ ห้าห้า ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับ ทำได้เลย ห้าห้า คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ สอง ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ทำงานไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันเลยทีเดียว เงินเดือน สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทำงานมา สิบแปด ปี วิธีการคำนวณ คำนวณแปลงเป็นค่าจ้างรายวัน โดยเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับตกวันละ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เอา เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ คูณ สามร้อย วัน ก็เท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ รับไปเลยนะ รับไปเลยนะครับ เงินก้อนนี้ โดยเงินก้อนนี้นะครับ นายจ้างจะเป็นคนจ่ายให้กับเรา นายจ้างคนไหนปฏิเสธการจ่ายไม่จ่ายให้กับเรา บอกว่าไม่มีนโยบายนะครับ สามารถแจ้ง กรมแรงงานได้นะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ซึ่งกฎหมายใหญ่กว่ากฎบริษัท นะครับ และต้องคุ้มครองนายจ้าง ลูกจ้างทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองนะครับ นอกจากเงินก้อนนี้แล้วยังมีเงินก้อนอื่นๆอีก เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันว่าเงินก้อนอื่นๆได้แก่เงินอะไรบ้าง เมื่อเราเกษียณนะครับมันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเงินเกษียณอายุนะครับจากที่ทำงานสมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับเราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะสองเงินประกันสังคมนะครับเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้วถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้รับบำนาญส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้รับบำเหน็จชราภาพบำเหน็จก็คือเงินก้อนบำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกๆเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตแล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับถ้าคุณอายุหกสิบคือเงินเกษียณเอ่อเงินผู้สูงอายุนะครับตอนอายุหกสิบยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับหรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับคุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะเงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่ เงินที่นายจ้างจะหักนะครับหัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นหักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไปพันหนึ่งใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีกพันหนึ่งแล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับอย่างเช่นทำงานมาครบห้าปีหรือสิบปีนะแล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออกคุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายหลายส่วนเลยเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตราสามสิบเก้านะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี หกห้า นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ เก้าร้อย บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสามสามเก้า ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่ รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งคำนวณยังไงนั้น ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ